และวันนี้ผมมี challenge ที่จะพาทุกคนไปตะลุย rank ในเกม Rov ตั้งแต่ Bronze ถึง Supreme รวมทั้งหมด 162 ดาว และเพื่อทำให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับ challenge นี้ ผมก็จะทำการสมัคร ID ใหม่เพื่อความสนุกที่มากยิ่งขึ้น และระหว่างทางนั้นเราจะเจอเรื่องราวอะไรบ้าง สามารถรับชมได้ใน OMINIGAME Rov The Series เริ่มมา part 3ผมก็นำโค้ดที่เห็นใน TikTok มาใส่ แต่ผมก็แอบแปลกใจว่าทำไมมันใส่ไม่ได้สักที และผมก็คิดว่าผมโดนหลอกก็เลยไม่สนใจมากด rank ต่อ เปิดมาตาแรกมีฮาเจอเซอร์ไพรส์ติ๊ก roam มาได้ roam แต่ขอ mage แต่เพื่อนก็ไม่สนก็เลยหยิบแรดมา แต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยังไม่ยอมที่จะเล่น roam เพื่อนเราก็เลยเสนอป่าให้
ไม่ได้ เล่นตัวไหนอ่ะขอแวนได้ไหมอ่ะ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เขาก็เลยหยิบแวนมา roam แต่เพื่อนในทีมก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เขา หลังจากเริ่มเกมมาผมก็มาดวลกับโอเมน และเราก็ดูสูสีกันมาก แต่เขาก็ flick ออกไป จากนั้นไม่นานนาคอสก็มาจากไหนไม่รู้ ผมก็เลยตายคาป้อมไป และคีล่าก็มาเติมเพื่อที่จะเอาโอเมน แต่ก็ได้มา1 kill ช็อตนี้เห็นโอเมนเลือดน้อยว่าจะ flicker เข้าไป แต่ดันก็ไปโดนปุ่มพับจอทำให้ผมตายไป ผมพยายามเข้าไปเปิดแต่ก็ไม่มีใครตาม ก็เลยจำเป็นต้องวิ่งหนีแต่โดนเลี่ยหน้าไล่ฟันตูด เปิดมาตาแรกทีมเราก็ทรงจะแพ้อีกแล้วครับ และผมก็ใช้จังหวะนี้เข้าไปหาโอกาสที่จะเปลี่ยน team fight ใกล้เข้า late game แล้วนาคอสก็เริ่มแรงผมกับไวโอเลตก็ไม่สามารถเอามันอยู่ แล้วก็เก็บผมกับไวโอไป แต่ก็ยังดีที่ได้นาคอสช็อตนี้ผมกับไวโอเอาไม่อยู่แล้วจริงๆ เข้าไปแป๊บเดียวก็ตาย และตาแรกก็แพ้ หลังจากกลับมาหน้าล็อบบี้ผมก็ได้อัพเวลเป็นเลเวล 23 ตาต่อไปผมก็เลยหยิบบิลโลมา เปิดมาก็ฟาร์ม buff แบบปกติ เห็นฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยแบบนี้ผมกับซิปก็มีรีรอที่จะเข้าไปเก็บ และซิปก็อมผมเพื่อจะพาผมเข้าไปนัว แต่มันก็ไม่ได้นัวดิผมก็เลยตาย แวะเอา dark ให้กับทีม แล้วก็ไปตีป้อมกลางสักแป๊บ แต่ช็อตนี้เห็นเพื่อนโดนก็เลยว่าจะเข้าไปช่วย แต่ผมก็ตายตามไป แต่เกิดมาได้แป๊บเดียวก็เข้าไปล้วง สุดท้ายก็ตายอีก แต่ทีมเราก็รวมใจจนดันมาถึงหน้าป้อม ช่วยกันตีป้อมแป๊บหนึ่งเราก็ชนะมาได้ เล่นแบบนี้ไปประมาณตาสองตาสุดท้ายก็มาเจอตี้นี้
มึงก็ตอบกูดิ มึงจะเบ้าหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะ
เพื่อนผมก็เลยเปิดไมค์คุย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่มันก็ถามว่ากินข้าวยังเนี่ยนะ
กินข้าวยังพี่
แต่หลังจากนั้นเพื่อนผมกับทีมก็เหมือนจะเป็นทีมเวิร์กกัน
มาดิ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 กลัวอะไร
สวยมันตายมันตาย
กลางให้หน่อย
พวกได้พวกได้พวก
และตานี้ผมก็ไม่ทำอะไรเลย
เราเล่นดีไหมเพื่อนเราเมาเนี่ย
เพื่อนผมกับทีมนี้เหมือนจะไปด้วยกันได้ดีมาก พากัน call เกมแต่ผมก็เดิน chill ไม่สนใจได้ดาวมาแบบฟรีๆ และผมก็เลยใช้สูตรย้ายตี้ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาคนแบก ผมทำแบบนี้จนผมสามารถขึ้น Commander มาได้ หลังจากผมขึ้น Com มาผมก็เจอฝั่งตรงข้ามพิมพ์มาแบบนี้ ผมก็เลยพิมพ์กลับไปว่ากินนิ่มทีมเรา เห็นม้าบอกกับโอเมนแบบนี้ผมก็เลยรีบขึ้นไปที่จะไปแกล้งเขา ไอ้สัส
ตกใจเหรอ
เคเลย จากนั้นผมก็ไม่รีรอที่จะกลับมาแกล้งเขาอีกรอบ
ตกใจ
ไม่เคยตกใจครับ ผมก็เลยแวะเอาม้าอีกสักรอบ
อย่าตกใจ
แต่ระหว่างที่ผมกำลังแกล้งม้าอยู่นั้น เพื่อนเราก็ใส่ไม่หยุดเหมือนกัน ว่าจะกลับมาเอาม้าอีกสักรอบแต่คราวนี้ไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้ อยู่ๆเขาก็มีพลังขึ้นมาผมก็เลยต้องหนีออกไป แต่ม้าก็ตายคือเดิม
ตกใจจนตายแล้วนี่
ข้องใจเมื่อกี้ก็เลยมาดวลกับม้าอีกรอบ แต่ก็เหมือนเดิมครับ โดนม้าหวดเกือบตาย ทีมเราทรงเหมือนจะแพ้ครับ เห็นแบบนี้พี่แก๊กก็ไม่รีรอที่จะพิมพ์มา
อุ๊ยอุ๊ย
แพ้ไม่ได้นะ เสียหน้านะทีมเรา ตัวมันแพ้
อายแทน
ทีมผมปากดีจัดเลยครับ บาย แต่ทีมเราก็เกือบจะแพ้ แต่ฝั่งตรงข้ามก็ยังติดเล่นกันอยู่ทำให้ทีมเรานั้นเกิดมาทัน และก็ยังสามารถป้องกันบ้านเราได้ ผมก็เลยบอกเพื่อนว่าไปไปค่อยพิมพ์ และช็อตที่ทำให้ทีมเราแพ้นั่นก็คือช็อตนี้เลยนะครับ ช็อตนี้คือในหัวผมจะเข้าไปสไลด์คลิกแหนกทีเดียว แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเบลดัมเขาล็อก ulti ซึ่งมันทำให้ผมเสียเวลาในการรอจนทีมเขามาเติม และผมก็เห็นว่าถึงผมจะกลับไปผมก็กันบ้านคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจเข้าไปดันคนเดียว แต่สุดท้ายแล้วทีมเขาก็กลับมา ผมก็เลยตาย แต่แชทนั่นก็พิมพ์ไม่หยุดเลยนะ และตานี้ผมก็แพ้ไป แล้วก็ได้ใช้บัตรป้องกันดาว ไว้รับ skin สงกรานต์สักหน่อย
ฟินิกซ์แหละน่ารำคาญ
และทีมนี้ก็เป็นทีมที่มีอารมณ์ศิลปินเป็นอย่างมาก
ยอกในฟอร์ขวาซ้ายขวาขยายคนเล็ดสุดหล่ออยู่ออดแอดออดแอดออดแอด
ผมก็เข้าใจเขานะครับ การเล่นเกมมันก็เป็นการที่เราได้ผ่อนคลายออกมา ผมก็เข้าฟาร์มปกติ ช็อตนี้แก๊กดึงสวย เห็นแบบนี้ก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปปิดงาน แล้วก็กลับมาเก็บอเลนที่แอบดันป้อมอยู่ อารมณ์ศิลปินเพื่อนก็ยังไม่หมด
เบบี้ธนบัตรธนบัตรธนบัตรเบบี
ผมก็เลยกลับมาฟาร์มแดง แล้วก็ไปเก็บงานข้างล่าง แก๊กดึงสวยอีกแล้วผมก็จัดเลยสิครับ มึงจะหนีไปไหน แต่ทุกคนเชื่อปะ ผมก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะร้องเพลงนี้ออกมา
อีอา อีอา อี อูอีอาอาอีอาอูอาอาอีอาอีโออูอา
มันร้องแบบนี้จริงเหรอวะ ทุกคนร้องถูกกันปะ และทีมเราก็ดันมาถึงป้อมสุดท้ายแล้ว
โอโอโอ
แล้วก็ชนะมาได้ ผมก็เล่นกับตี้ศิลปินนี้ไปเรื่อยๆ และเราก็แยกทางกัน และผมก็กลับมากดคนเดียวเหมือนเดิม มีแพ้บ้าง มีชนะบ้าง เจอผู้เล่นตึงๆบ้าง ช็อตนี้นะคอสโหดจริง แล้วก็มีทะเลาะกันบ้าง โดนด่าเฉย แต่นาคอสช็อตนี้แม่งแรงจัดเลย
แรงจัด
จากนั้นผมก็ได้พบ Aya ระหว่างทาง ซึ่งทุกคนลองสังเกต Aya ดู เขาไม่ลงไปไหนเลย รู้สึกว่าเขารักผมเกินไปหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามี Aya อยู่บนหัวตลอดเวลาทำให้ผมเล่นยากมาก
เพราะทีมไม่มีตัวยืนไงสัตว์
ๆ หรือนี่จะเป็นมิติใหม่ของการเล่น rank ของ Aya ก็คือผมยังไม่เห็นเขาลงแตะพื้นเลย ยกเว้นตอนผมตาย
ช่วยด้วย
และทุกครั้งที่ผมตาย Aya ก็จะตายตามไปด้วย ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้ผมเล่นยาก ผมรู้สึกหนักหน่วงมากที่ต้องแบกเพื่อนๆ และ Aya ก็ออกไป
แต่ก็ไม่ลืมที่จะแอดมานะ
และผมก็ได้เพื่อนใหม่มาจากไหนก็ไม่รู้ ผมก็ทำหน้าที่ของป่าได้ดีเยี่ยม ก็ดูเหมือนว่าตานี้ทีมเราจะมีโค้ช
Carry กับ mage ตามกูบ้างไอ้สัตว์
และ mage ก็ตาย
เออ ตาย
และ carry ทีมเราก็ไปตายเหมือนกัน
Carry แบบนี้ยังไงก็แพ้
เรายังอยู่นะ มึงไม่เห็นเหรอ เราหนีไม่ได้
แล้วมึงจะไปทำไม งง
ไปเคลียร์คลิป งงมึงก็ไม่ต้องเล่น
ออกไปอีก
ผมก็เลยพิมพ์ไปว่าใจเย็นๆ และตานี้ผมก็งงมากว่าคิซี่เขาเป็นอะไร ยืนนิ่งไม่ไปไหน ยอนก็เลยถามว่า
ทำไมมันต้องเฝ้าป้อมขนาดนั้นวะ
เราจะให้ผมทำอะไร
เล่นไม่เติมอีสัสงั้นมึงอย่ามานะกันไป
ขอโทษครับ คุณยอนเม็ดส้ม ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเรานั้นเป็นอะไร ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ช็อตนี้คริซี่แม่งดวงซวยจัดเลยแกล็กจะดึงผมแต่ดันไปโดนคริซี่ซะงั้น แต่ผมก็ตายอยู่ดี ทีมเราทรงจะแพ้อีกแล้วครับ เห็นเพื่อนบวกกันข้างล่างผมก็ไม่พลาดที่จะมาแจม แจมไปแจมมาก็กลายเป็นผู้ประสบภัย แล้วก็แพ้อย่างสมบูรณ์ และตานี้ก็เป็นตาที่ผมต้องขึ้นคอนแล้ว แล้วก็ได้พบเพื่อนคนใหม่อีกคนหนึ่งแต่ตานี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก เอามังกรให้กับเพื่อนแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิต ผมกับเฟอร์เรนก็ดูเหมือนจะเข้าขากัน เขาเข้าผมเข้า ผมตายเขาอยู่ และช็อตนี้ผมก็งงกับทีมมากว่าทำไมไม่ดันป้อมกลางไป หลังจากพากันไปก็โดนบัสสวบหมดเลย ผมกับเฟอร์เรนก็เลยถามว่ามึงไปทำไมกัน จากนั้นทีมเราก็เอา dark ช็อตนี้เพื่อนบวกกันแต่ผมก็ไม่สนใจ เลยเนียนตีบ้านแบบหล่อๆ และทีมเราก็ชนะมาได้ และตานี้ผมก็เดินทางมาถึง Conqueror ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ part นี้ แล้วก็ยังคงรอที่จะติดตาม part หน้า ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ว่าสนุกหรือชอบมากแค่ไหนกับ Rov The Series อีกทั้งยังเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมในการทำคลิปดีๆต่อไป แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับ